ธรรมะยิ่งใหญ่ล้อมหัวใจกล้าแกร่ง
นะทางการแพทย์พบนะหมอญี่ปุ่นพบเวลาคนกินวันละมื้อหรือมีความหิวบ้างมีความโหยบ้างล้าบ้างเนี่ยนะขาดบ้างนี่พลังชีวิตจะหลั่งสารเซอร์โทอีนออกมานะเพื่อให้สร้างเซลล์ให้แข็งแรงสู้ความลำบากแล้วก็หลั่ง growth hormone ออกมานะซ่อมสร้างการเจริญเติบโตให้เซลล์มันเป็นหนุ่มเป็นสาวอ่ะแข็งแรงสู้ความลำบาก เขาบอกว่าจะอายุอ่อนกว่าเยาว์อ่อนกว่าวัยนี่ประมาณอ่อนเยาว์กว่าวัยนี่ประมาณ 10-30 ปีเลยนะกินวันละมื้อเนี่ย น่าจะอ่อนเยาว์กว่าวัย 10-30 ปีเลยนะไม่ใช่ธรรมดานะ อย่างนั้นน่ะถ้าทำอย่างเข้าใจถูกตรงเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ นะ นี่จะมีประโยชน์เยอะเลยมันก็จะมีกำลังนะเพราะพลังมันจะเยอะกว่าไม่ต้องห่วงแล้วจริงๆกำลังสำรองคนนะมันเยอะไม่ต้องห่วงหรอก กำลังสำรองมันเยอะถ้าเราจะฮึดขึ้นไปทำอะไรอะไรเนี่ยกำลังสำรองเหลือเฟือกินวันละมื้อกินให้เต็มที่ให้พอดีเนี่ยนะ เวลาเราเพลียล้าบ้างพักนิดหน่อยก็ฟื้นแล้วหรือไม่ก็เวลาเราจะฮึดไปทำอะไรมันจะฮึดไปทำรวดเร็วเลยเร็วแล้วก็เดี๋ยวเรียกพลังมาได้ปุ้มเลยไม่ต้องห่วงพลังมหาศาล เรียกมาได้เลยคนเรามันมีพลังสำรองอยู่ชีวิตนี่ไม่ใช่ธรรมดานะเขามีพลังสำรองไว้อยู่นะ เพราะฉะนั้นจึงพยายาม กินวันละมื้อเพื่อที่จะเอาพลังสำรองมาใช้บ้าง นะถึงขนาดนั้นเนี่ยเขาก็ยังเหลือสำรองไว้ให้อยู่อีกนะ ไม่ต้องห่วงเขามีพลังสำรองชีวิตนะเคยไหมเวลาบางทีเราง่วงๆเปียๆล้าๆอะไรจะมีเรื่องสำคัญสำคัญมาเนี่ยมันโอ้โหเรื่องจะเป็นเรื่องด่วนสำคัญสำคัญมาเนี่ยแรงมาจากไหนก็ไม่รู้นะเคยไหมเคยไหม นั่นแหละชีวิตมีพลังสำรองอยู่อย่าไปกลัว นะยิ่งกินวันละมื้อยิ่งเอาพลังสำรองมาใช้ได้ง่าย และทำให้ชีวิตสะอาด เพราะมันไม่มีส่วนเกินเอามาใช้หมดแล้วเอาใหม่เข้าไปมาใช้หมดเอาใหม่เข้าไป อันนี้โอ้ยกินหลายมื้อเอาแต่ของเก่าค้างไว้ของเก่าก็ยังไม่เอามาใช้ของใหม่ก็เอาเข้าไปอีกก็ใช้ไม่หมดก็เป็นของเก่าอีกเก่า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 ไปเรื่อยเลยเก่าไปหมดนา ขึ้นอืดไปหมดแล้ว นะบูดไปหมดแล้ว บูดไปหมดแล้วขึ้นอืดไปหมดแล้ว กินหลายมื้อเนี่ยมันทำให้อืด นะทำให้ขึ้นอืดบูดขึ้นอืดบูดบวมไปหมดแล้ว <laughs> พูดผิดเหรอ ไม่ผิดหรอกไม่ผิดหรอกไม่ผิดหรอกนะ <laughs> นี่แหละกินหนึ่งมื้อเนี่ยโหสดชื่นสดชื่นมีชีวิตชีวา นะได้แต่ของใหม่เข้าไปตลอดใช้หมดแล้วก็เอาเข้าไปใหม่ใช้หมดแล้วเข้าไปใหม่ดีกว่าเยอะ แต่จริงๆมันไม่หมดหรอกแล้วมันมีสำรองอยู่แต่เขาจะเปลี่ยนสำรองเขาจะมีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องด้วยสำรองอย่างดีเลยนะ เขาจะมีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องง่ายเพราะว่าช่องทางออกมันง่ายใช่ไหมช่องทางเคลียร์มันง่ายแต่ไอ้เข้าไปขวางกันหมดช่องทางเคลียร์ง่ายไหมไม่ง่ายเลยยากนะนี่เป็นสัจจะอย่างนี้ นั่นแหละมีกำลังเราจะมีกำลัง กำลังมันจะเยอะเพราะมันไม่มีพิษมาก นะมันไม่มีพิษมากกำลังมันจะเยอะและกุศลก็เยอะด้วย นะ กุศลก็เยอะด้วย นะ นะกำลังมันจะเยอะ แรงเรามันเยอะเนี่ยเป็นตัวสำคัญเลย นะ เป็น